กินข้าวเหนียวสวยข้าวสวยน้ำก่อนพี่น้องเลย ฮ้อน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  ช่วยข้าวสวยน้ำให้วินกินก่อน อืม อืมกัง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 
สบายดีป่ะลุง
อันนี้ให้ลุงเฮิมกล่องหนึ่ง ลุงเฮิมกล่องหนึ่งกับบุญกล่องหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ เอาวิน
เออสดน้ำสดน้ำนะ
เห็นเสียงมาหน่อย
มันนี่ก็
ก่อนแล้วจะเดินทางข้ามไปไทยกับพ่อพี่น้องเลยเนาะ อึ๊บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสวยข้าวสวยน้ำก่อนพี่น้องเลย ฮ้อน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  ช่วยข้าวสวยน้ำให้วินกินก่อน ช่วยข้าวสวยน้ำให้นะวินกินก่อน วินแจ็คกินก่อนเด้อ อึ๊บอืม โอ้ตุ้ยก็คั่วเกียกคั่วเกียกอยู่พี่น้องเดินเฮือนผู้ เรามาหาทำความสะอาดพี่น้อง เหมือนมาหาแล้วเรามาอยู่นี่แล้วพี่น้องเนาะ มันโกรธขี้ยนะมัน อึบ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  เฮือนครัวก็ยังบ่แล้ว เอาวิน เออเออเออ เออเออ โอ้ โอ้ อืม อืมข้าวหอมข้าวไหม อืม อืมเห็นปะ อืม อืม อืมกัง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 
สบายดีป่ะลุงเนี่ย
อืม ไปไปลุงละ
โอ
ไป้ เออ เอาพี่น้องเลยเนาะ เปิดข่าวเปิดคลิปออกมากะ กำลังสวยเขาสวยน้ำทางบุญเองกับพี่น้องกันเนาะอยู่กับ ลูกชายและครอบครัววันนี้พี่น้องเลยเนาะเมื่อคืนนี่ เมื่อพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะมาแล้วก็ อ่าแบตเบิร์ดพี่น้องเลยเนาะทั้ง power bank ทั้งโทรศัพท์เนาะทุกทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ มากับเมื่อยล้มนอนเลยพี่น้องเลยเนาะ ก็ น้องแมวนิวก็มีตุ้ยกับคนอันนี้มานี่พี่น้องเนาะ เป็นพวกเครื่องคั่วเพื่อนมาแต่เพื่อนหลังนั่นแต่ยังบ่เบิดอยู่เนาะคนมาเทื่อละหน่อยละหน่อยพี่น้องเลยนี่หมอแหกแต่กระโปะ เชื่อขึ้นมาใบเฮือน ควงเทิงนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางขบุญสารวัน สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลูกล่ะ
สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดีสบายดี สบายดีเนาะ ทุจ้าลูกสบายดีให้ป้าลุงไว้สบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดีป่ะลุงแน่ปะล่ะ สู้กัน
ทุ
ทูอ่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยม เยี่ยม
<laughs> อืม
เอ้า
รถสกันมาจ้ะ
<laughs>
พี่น้อง นอนน้ำมันขึ้นจอมันขึ้น
ไปไหนบ้างอะแม่กินนะ
มันหวานเลย กินข้าวกินข้าวลุงค่ะ
อ่ะทุทุทุ โดยอันนี้คิ้ว
อืม
ปิดปาก เยี่ยม ตบมือ เย
เออกินข้าวป่ะเนี่ยแฮม
่ อ้ำเอาไปเลย
<laughs> โอ้บริยูทิศหนึ่งเก่งขึ้นร้ายพี่น้องเลยเนาะ
ผ่าน
เก่งขึ้นร้ายเลยอันเนี้ย
อ่ะ
อื
อ่ะ
ม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเก่งขึ้นได้เก่งขึ้นหลายเลยบอกสบายดีเด้อพี่น้องเลย
ฮะ อื ม สบายดี
เอออาวินเนอร์สบายดีป่ะลุงแน่ลูกทู
อืม
เด้ย เก่งหลายอืมเอาเยี่ยมให้ป้าลุงแน่เยี่ยม เยี่ยมเด้
กินบ่กินข้าวบ่
เยี่ยมเฮ็ดอะไรเอาข้าวใส่แน่
เปล่าเรื่องห่อน
กินข้าวกับขนม
อืม
บอกป้าลุงแน่กินข้าวนำวินเนอร์เด้อจ้ะ ข้าวนำวินเนอร์เด้อวินเนอร์กินข้าวกับขนมป้าลุง
<laughs> โอ้ย
อ้าว
อ่าพายลมเหรอพี่น้องเลย
<laughs>
พายลมออกละ <laughs>
อืม
อากาศตอนเช้ายามเช้าพี่น้องอยู่บ้านสวนเนาะ
อืม
อ่านี่แหละพี่น้องเลยเนาะกกม่วงเขา ม่วงก็เริ่มขึ้นเป็นดอกลายแหละ ปืดต่ำหมดพี่น้องเลย
งัวจองตัวต่ำ
หัวจอกมีแต่สิหาเนี่ยมาค้ำขึ้นไปบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเป็นพวก อ่าหาไม้เป็นงามไม้สังไพ่บ่ไม้ไผ่ เนาะค้ำขึ้นเหมือนงัวจอง ดอกต่ำๆมันเป็นหมากแหงยอดลงกว่านี้ได้พี่น้องเลยนี่ แบบนี้เนาะ ยอดลงต่ำๆนึงเนี่ย ทางนี้แห้งดอกร้านให้เนาะ จนงาสิหักแล้วนี่ อืม เฮ้ทางเงินครัวแล้วกะ แล้วปูแล้วแล้วบ่เฮ้ย
ฮะ
ยัง
ยังบ่แล้วยังขึ้นบ่ได้ยังมีคันได
ผมมีคันไดขึ้น
บ่ใช่ยังบ่ทันได้ไม่เฮ็ดคันได
อืม ตุ้ยก็มากวาดขี้เหงื่อทางนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม กับข้าวอยู่นี่เนาะ ไปจะขึ้นไปเทิง ให้พวกแกไปคันไดขึ้นก่อน ไม่บ่มีบ่เจอคันไดนะ ขึ้นขึ้นอยู่นี่ได้เนาะว่าขึ้นอยู่บ่ พอแขกเช็ดบอลได้เด้เนาะพี่น้อง ขึ้นนี่ได้เนาะลำเบิง
พ่อไปตุ้ยมาแม่
อืม
ไปทางไหนน่ะตุ้ยอะ
ไปหายางตามพอร์ตแล้วก่อนพี่น้องเนาะยางตามห้อยแล้วก่อน เออเรามาแถวนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่เป็นควายเป็นควายไปเออตามห้อยเราไป ตามห้อยเราไป นี่ โอเค ตามห้อยเราไปก่อน ที่นี่บอลหนึ่งห้อยเล่านี่พี่น้องเลย โอ้อยู่พุ่นบ่ซาพี่น้องพุ่นปาดโธ่
หาก่อน
เออ
หากระสอบก่อน หากระสอบเก็บทานก่อน
เก็บทานทานแตกพี่น้องเลยแล้วก็ ไม่เศษมงเศษไม้แล้วแทนที่นี่ปาดโธ่เราเห็ด เรียบร้อยนะมันนี่พี่น้องเลย
นี่ครับ
เออ คือเขามีขาดอันหนึ่งอยู่เที่ยงผมไปจักไหมเนาะ
ไม่ใช่ขาดนะ
อืม
ได้กระสอบนะก็เก็บเก็บทานมันน่ะ
เออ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 
มันทางบ่มีหามึงอยู่นำมีมีบอกกับเปล่าขาดนะมึง
เขาขาดป่ะ
เอาขาดเอายังนะสิเก็บเก็บทานสลายแล้วเฮ้ยกองลูกอยู่หั่นนะ
อืม อืม นี่เป็นถ่านเพิ่นมาขายให้พี่น้องถือไว้ อ่า ไปหากระสอบให้เราก่อน
เออหากระสอบมาแน่สิเก็บนี่
อืม
มียังจะห่อยัง
อันนี้เป็นเครื่อง กระเบื้องเครื่องอุปกรณ์ของลุงจันทร์เนาะ อ่าเพราะว่ามาจากเรือน้เก่าเรา
โอ ไปแน่บัดนี้
พี่น้องเอ้ย มากวดมาเกลียดทันเฮ็ด บ่พอสองสามมื้อดอกพี่น้องอันนี้แปดเติด เฮ็ดนะบ่นี่ อ๋อโธ่เอาสบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
สบายดี
ออกกำลังกายแต่เช้าเนาะ
โย
อืมตื่น
มันหกมามื้อนี้แล้ว
ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
นี่นะ
มาเสียแล้วก็
กวดน้ำแล้วน้ำมันกวนมันเป็นเด้
อืม อืม
เป็นกงไม้กงตอกน้ำมันสิเป็นหมากไงมันสิ
อ่า
มันแก่มันเป็นในเนี่ยมันสิคุลามใบชับน้ำ
อืมมันแหงหลายกว่าเก่าแล้วเนาะ
เอ้ย
อืม
พี่เราอยู่แต่เฮือนหลังนั้นนะสิมาพี่เดียววันนี้
อืมมันจะมาอยู่พี่แล้วมาทำความสะอาดอยู่พี่บ้านนี่พี่น้อง
<laughs>
เออ เนาะ
เนี่ยกวดจูดได้แบบนี้ได้
อืม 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 เอาเอาหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปหากระสอบมาให้เพิ่นเก็บทานก่อนเก็บทานไว้ก่อน
เก็บทานก็ได้ได้เฮ้ยทานทานไว้จุ
อืม
ทานแล้วตั้งไว้บางหัน
เสียดไหม เก็บไว้จูฟืนจูไฟ หันระวังเด้อใส่เกิบไหมเด้อ ใส่เกิบเด้อเสียดไหมหลายซ้ำ เสียบตีนนะฮะ
ไม่ใช่เกิบ อืม
เกิบเด้
เกิบอยู่สาย
เกิบอยู่ใช้
เกิบได้เยอะ
เชะเชะเชะ
เบอร์
เกิบลูกอยู่ใช้
เกิบลูกอยู่สายลูกอะ เกิบอยู่สาย อืม
ฮะ เกิบเกิบ
ตึกตึก
อืม เดี๋ยวก็สอบไม่ตุ้ยกันเด้อ
นั่งลงครับ นั่งลง
อืม
สอบยังสอบทานได้น่ะ
แล้วไปให้เราเราจะเก็บทานบอลนั่นนะ
อืม
อาตา มาหอดบ้านนะเด้อพี่น้องเด้อมาหอดบ้านหอดชก
เออสอบทานนั่นแล้ว
เกิดกับบ่ใช่ลูกเอ้ยแล่นมาเตะไม้นะฮะ
ขี้คุณน้อยมันกะไปถอกใส่เงาไม้ คุณน้อยนั่นแหละ
อืม
เก็บเอาเอาใหญ่นะ
สูงมาเลยพี่น้องเอ้ยจะจะมาเลย
ใช่เกิบได้
เกิดกับบ่ใช่
ใช่เกิบไหมลูก วินวินวินเอ้ยวิน
เด้อจะดอก
พ่อไปเมืองไทยซื้อขนมให้แม่ตุ้ยแล้วลูกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมให้แม่เด้อหยุดหยุดหยุดแล้วพี่เพิ่น
ระวังระวังไม้เฮ้ย
เกิดใหม่อ่ะ อืม มึงกว่า
บิดเฉียงเฉียงไป
ไปเอาเกิดก่อนไป
พวกที่เงิน
เฮลเกอร์คุณวินเอ้ย
พวกนี้เก็บไว้ชูที่แล้วนี่
พอไปหาขาดมากวาดก่อน กวาดเศษไม้นะมันนี่ไปจูด ดังฟืนดังไฟ
เอาเกิด
อืมถ้าเกิดไม่ลุกไป คุณเก็บซอยไม่ตุ้ยละคุณเก่งขนาด ว่า เก็บซอยไม่ตุ้ยแล้ว
ตายฉัน
อืม
ทักแค่นี้ตายเออเออ
อืมพูด พูด
เออเออเก็บกล่องไว้แล้วลูกเด้อ
เก็บไว้ เออ
เออ หาเว้ย
ประเทศไม่ตุ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำล่ะ
วินวินเก็บกล่องไว้พุ่นลูก
อืม
วินเลย กองไปกองไว้พุ่นไปกองไว้พุ่นเก็บไปกองไว้พุ่น เก็บไปกองไว้เด้อลูกเด้อ
อืม
เก็บเด้อพุ่นมันทันได้แดดเด้อ
อืม เก็บไว้เก็บไว้
ชอบตีนไปลูกไปชอบตีนเด้อลูกเด้อ
อืม
มาเกิดเนี่ย
นี่ใส่เกิบก่อนลูกละใส่เกิบก่อน ใส่เกิบจะเฮ็ดเวียกลูก
ใส่เกิบก้อนลูกอ่ะ ใส่เกิบแล้วลูกเด้อ
อืม
เกิบ
ใส่เกิบก่อน
ใส่ข้างไหน
อืม
นี่ใส่ข้างไหน ใส่เกิบก่อนไว้เหยียบขี้ไก่น่ะเบ้อ เอา ตีนยาวคุณน่ะเกิบจนน้อยเลย โอ้เป็น สดใส่กันได้เลย
อืม
หาแก้ขี้เหงื่อนะแม่นะลูกเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะลงไป
วินวินเอ้ย วินเก็บมาไว้พี่เด้อลูก
อืม อืม
เออมากองไว้พี่ <laughs> กองไว้เพื่อนฮะ กองไว้พูนคือกองไว้พูน
อืม
บอกไว้มันตื้ออยู่ไหมหมวกกับเรา
อืม
กองไว้กองไว้
อืม
มาพี่
อ่ะมานี่พี่น้องกันเนาะ อ่ามาเช็คเบิ่งยาก่อนพี่น้องกันเพราะว่ามีทางพอเพิ่นฝากมาแต่ต่างประเทศเนาะยาดีกระเพาะว่าซะ เบิ่งก่อนเป็นยาไปจังเดพี่น้องกันเนาะ
แม่เอามากินลูกของแม่เหรอ
อืม
งอก
นี่
หัวใหม่เราเบิ่งน้ำเลยกว่า
ยาดีกระเพาะหลังกินข้าวแล้วกิน นี่
ไม่บวกยามัน
หนึ่งซองเจ็บบ่แห้ง
ยามันไปทุกวัน
หลังกินข้าวก็
ไปไปกินข้าวไป ไป เฮ้ยลงยาพ่อตรงไปเอานมไปเอาขนมไป
อ่า นี่พี่พี่พี่ลุงพี่ อันนี้ให้ ให้บาบุญอันนี้เนาะ อันนี้ให้ อันนี้ให้ลุงเฮิมกล่องหนึ่ง
เออไป
อืม
ลุงเฮิมกล่องหนึ่งบาบุญกล่องหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ
นั่งลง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 
อืม
ตายตายตาย
ให้บาบุญ
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
ตรงโดดตาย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 แบบนี้อืม
เจ็ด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 
กินฮอตสี่อาทิตย์เป็นแคปซูลก็มี กินตอนแรกหลังอาหาร หนึ่งก้อน
ลุกลุก อยู่แล้วอยู่แล้วไปไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวไป
พี่น้องเลย มันกันโอ้
กินข้าวไปลูกไป กินข้าวก่อนไป ไปไปสิไปสบายหานหาน
กินหนึ่งก้อน
เอา
ทุกๆหกชั่วโมง
เราไม่กินข้าวเลยนะ
อืม
ไปกินข้าวไป ไปเด้อเกี่ยวนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงมันนั่งลงมัน
นั่งลง
กินหนึ่งก้อนทุกๆชั่วโมงทุกหกชั่วโมง
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งพอขึ้นไปเออเออเออไป
เออ
อืม
แม่มึงเลย โน่ อืม
อืมโอเคพี่น้องเนาะได้ละของฝากจาก
นั่งลงนั่งลง
อึบ
อ่าลุงพรพี่น้องน่าจะได้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจด้วยลุงพรเด้อเนาะ
มามามา
ได้แล้วยาเนาะแล้วจะแบ่งไปให้ลุงเฮิม
เออตู้ฮ่า
โอ้ย
นึงแน่ให้ลุงเฮิมอันนี้พี่น้องเอ้ย
ไปนึงไปนึงเย้อะเยี่ยมเยี่ยม
มันสั่งตาเปียกฮะ
อืม
อืมไม่คิ้ว
อ่าโอ้ย
อะตบมือ
นี่จับมือ
อะปาก
กินทุกๆหกชั่วโมง
นี่ เดือดเลือดเลย โอ้ย
อะยิ้มหวาน
กิน มื้อละหนึ่งก้อน
ยิ้มหวานด้วยจ้ะ ยิ้มหวาน นั่นเลย
หนึ่งหาสี่มื้อแล้วหยุด
เลยยิ้มหวานแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ยเกลียดเลย
กินหนึ่งหาสี่มื้อแล้วหยุดตอนนี้เนาะ
ลาบหมูบ่น้ำหันน่ะ
กินก่อน
ลาบหมูหักเขากิน
กินตอนเช้า
ไม่เดียวนะ
หรือตอนแลง
มันไม่พูดเลยอ้วนพี่
ก่อนนอน
เออ
อ่ามาเด้อ
สอง ชั่วโมง
อืม
หนึ่งก้อน
โอ้ยขวนี่
อื
อืม
โอเค
กินข้าวก็ยังกิน
ได้แล้ว
อืมอืมอืม
ยา
พี่น้องมาเรียบร้อย ไปหาไปเลยลุงพรเด้อขอบใจลุงพรหลายๆฮะ อืม
ว่าโอ้โห
อืมชั่วโมงอ่ะ
กินข้าวบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ เฮ้
ข้าวก็เป็น
กินข้าวก้อยปลาสมุนแดง
อืม
มาเด้อมาเด้อ
อืม
สบายดีป้าลุงพ่อแน่แม่ตุ้ยพ่อ
โอ
สบายดี
แพ้
้สบายดีสบายดีพี่น้องเลย
สบายดี
มามากินข้าวนำกัน
อืม
ข้าวอยู่ ห่มกุ้งม่วง วิวทิวทัศน์ธรรมชาติ
เจ้าน้องกุ้งงวง
อ่าอยู่กรุงเทพหลายมื้อแหละพี่น้องมา
อืม
บ้านเฮาน่ะต่างกันหลาย อยู่พุ่นละโอ้เสียงรถเบิดคืน นอนก็ได้ วุ่นวันวุ่นวันพี่น้องเอ้ย มานี่ก็ได้ยินเสียงนกเสียงกา <laughs> พอวิน
เออสดน้ำสดน้ำนะ
ได้ยินเสียงมาน้อย
มันนี่ก็
อืม
เออ
<laughs> อยากสดน้ำ
อืม สดน้ำสดน้ำ
อยากสดน้ำ
ประตูหนีบมือว่ากี่นี่บ่
อืม
อืม อืม
เฮ้ยมันมันกลับมันขาดอืม
เยี่ยมเยี่ยม อืม
ทั้งหน่อยเลย มึงดูหน่อยง่อยง่อยตัวตัวไร
ใช่หม้อเลยไอ้หม้อน้อย ตัวใดไอ้หม้อนะ
ที่ตัวไรล่ะก็ที่แม่
ตัวใดเอาตัวใด
เฮ้ยได้เอาตัวไหน
อืมเอาตัวได้ลูก
เนื้อเสียตัวใดลูกเอาตัวใหญ่ๆลูกเด้อ
อืม
บอกเลยแล้วก็เอาตรง
งามนะกวงคำเราเนาะเฮ้ยงามบัดเนาะเราได้ตัวร่างเนาะ
ว่าเลย
เออได้ด่างเลย
อืม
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 มามาพี่น้องกินข้าวเด้อ
เนาะข้าวสารกันพี่นาย อึ๊บ ฮะ
ง่วงอ่ะ
ง่วง
ม่วงเด็กม่วง
เออ
อ่ามากับเป็ดกินนั่นแหละเนี่ย
มันเป็นก้อนมันเป็นก้อนหมู
อืม
ไปที่
เอา
แม่เฮ็ด
หมากนึงนี่บ่เห็นนะ
เออเขาเอาแล้ว
อีพ่อไปจัก
แม่ปากแม่หมูชื่อพุ่นนะจังหน่อยดิ
อืม
เออ
เก่าเราเคยด้วย
ตับแก้ว
หันหาช่วยหมอเธอ บ่มีเธอว่ะ
ตำแจ่วตำจุมาอย่างเดียว
อืม
มาด้วย
หากบ่ค่อยมีหมูแดงเนาะปีเนาะ มันไปเบิดแล้วไปจัก
นี่เด้อ นี่เด้อ
เนาะ
คนอยู่คนอยู่มันก็เป็นแล้วบอก
มาด้วย
อืม
อ่า
มาด้วยมาชนะมา
ปกติเนาะนั่งบ่ได้ได้พี่น้องท่านเนี่ย
เออ
มาพี่
เขาอยู่มันก็ไป
อ่า
อ่าเยี่ยม เยี่ยมแน่
ตอนน้ำมันก็ ขี่ชอขี่ใช้เราบ่เห็นเลยมื้อนั้นน้ำมัน
อืม
โอ้วะเนาะกระปบเลยเนาะ
อืม นั่งไว้
อืม เห็นดีลูก
นี่วะเอา
งัวก็มาเฝ้าอยู่พี่น้องงัวก็
เรื่องประเภทเด้อเด้อ
อืม
งัวเฝ้ากกม่วง <laughs> ของม่วงร่น
เออม่วง
อืม
แม่ดึงเด้อหารอดึง
มันกินแล้ว
อืม
ดึงม่วง
บางมันใหญ่จังหน่อยมันนัก
มันนักมันหย่อนลงเนาะ
อืม
หนึ่งตุ้งไก่นั้น ตัวปลาพร
ได้เสียหนึ่งพวงอ่ะ
แต่ละ แจนหนึ่งพันบาท
เออ
ครบเลยพันบาท
ปบปบปเอา ถึงมาเลย
พวกเพชรนะ
บ่
ไผน่ะ
บ่เถอะดวง
หัวสะดวง
อืม
อืมตาอันอยากมานี่ได้ตาน่ะ
อืม
อืม
มือเวียนตาลุงเวียนกา
อ้าว นั่นกระดิ่งบ่เราก็ได้
ดินเบิด
เอาเราเมื่อใดนี่มันกุ้งไก่เรามา
คู่คน คน
อืม
คู่
เอาดูอ่ะ
มาสาพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่ะ
ต้องกินข้าวกินน้ำก่อนบาดเนี่ย
เรากินน้ำแล้วก็ไปงานบุญบัดนี้เว้ย
งานบุญเพื่อนประตูใหญ่ของพ่อแขก
อืม
ได้
ต้นเพื่อนเฮือนเฮายันมากิน
เฮ้ย ยุ่งในของหน้ามีลาย
ป่ะพี่น้องเนาะกะ กินข้าวกินน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะมีแต่สิพาแม่ตุ้ยเข้าไปในบ้านอีกแล้วเข้าไปยังแม่ตุ้ย
เอาถุงยางมาแน่นางแบงเมื่อไว้
เข้าไปตุ้ย
เฮือนในตู้
เข้าไปยังบ้านนะ
เออ
เข้าไปยังในบ้านนะ
เออเข้าไปเฮ็ดอันห่อกระต้ม
เอาอีกแล้ว
ห่อกระต้มช่อยเวียกบุญเพื่อนประตูใหญ่พอแค่
เอาอีกแล้ว
ตู้ทวดเพิ่น
บุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออเพื่อนตู้ใหญ่แล้ว
มาฮอดบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ขอแต่บุญเลยเลย
มันจะบุญเลย
อ่ามีบุญมี
อืม
กุศลได้บุญได้กุศลนำกันนี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs>
ไปบุญอีก
พระชาวโอเคพี่น้องเอ้ยวนกาจะได้ขอจบคลิปเพียงสนิกรเขากินน้ำสามปลาอยู่กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด พอหมู่ครูเพิ่นก็ไปหมดแล้วเนาะ อ่ามาก็บ่พบหมู่ครูซับหมู่ครูไปเซโปนหมดแล้ว อยู่อยู่คนเดียวโตดโปดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่น้ำคอนควรน้ำลุมเต้านี่แหละเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนอยู่ซานก่อนเนาะ
เออเพิ่นปัดเทือนอันแปลงเดินแปลงข้าง
โดย
แปลงเดินทั้งนี้ไม่ตุ้ยมาอยู่พี่แล้วบัดนี้
อ่าน
ฮุบมานำเพิ่นแหละเป็นแปลงหยังไว้
อันนั้น อนามัยเฮือนอนามัยซ่านเดินกวดเฮือนซ่านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ พระชาโอเคสำหรับคลิปนี้บุญขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบุญกับคนขอมขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุขคนเด้อ ได้แล้วว่าของฝากของตอนนะบอกปากบ่ติงเลยเนาะ อ่า
ได้ขนมได้มาพี่เนาะ
ถามถามหาแต่ขนมไทยแต่บอกปากบ่ติงกันจักดิ
โอ้ยสบายดีเด้อ
ได้ขนม
ได้แต่ขนมพี่น้องเอ้ย ได้แต่ขนมของฝากมาจากฝั่งไทยก็ได้ มาจากฝั่งไทยคุณบ่นี่พ่อบุญ
แม่นอันไหนเฮ้ย
อ๋อ วินเนอะ
โมกนะ
ว่า
เออ
กินขนมอะไรบ้างเนี่ย
อืม แวะซื้อขนมมาอยู่โคราชพี่น้องกันเนาะขนมไทย
ไทยบ่นี่
แม่นขนมโคราชเด้อ
แซ่บเนาะ อืม
ขนมโคราชเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
อืมแซ่บได้นี่นะ
อืม
ข้าวถึงก็ข้าวก็งานกันแค่อืมอืม
อืมเก็บข้าว
อืม
อืม
ขนมแซ่บ
แซ่บ
อืม
อ่ะอ่ะ
ไปซะมื้อหน้าแซ่บก็สิไปใหม่อีกเนาะ ถ้าพ่อเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็จะพาพ่อไปไทยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเฮ้อเฮ้อ
อืม
เฮ้อ
อ่า
ได้ลูก
ยังสิกลับอีกอยู่บ่ปีนี้ยังจะไปอีกอยู่บ่
ต้องเดินทาง ไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไปแล้ว
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่ก็ไปแล้ว
ไปไทยอีกนะ
อืม
แม่น
อืม
อืมไป
เอาพาปู่ไปเฮ็ดไทยไปไปเฮ็ดวัดอยู่พุ่นบ่
พาปู่ไปเฮ็ดบัตรอยู่พุ่น
อ๋อ
ว่าอยู่ลาวเพิ่น อ่าตะกี้ว่าจะไปอยู่ธนาคาร อยู่อันนี้พี่น้องอยู่เวียงจันทน์หรืออยู่สะหวันนะเขตแต่ว่า เบิ่นธนาคารไทยเพิ่นมาเปิดอยู่ลาวนี่มีแต่เพิ่นเปิดให้นักธุรกิจ
อืมเฮาแบบบ่แม่นนักธุรกิจเนาะ
ว่าเฮา แม่นคือแบบนักธุรกิจ อ่าไทยลาวบ่จั่งซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้ เอาอีกแล้วตัวนี้แม่เอ้ย
บ่ายนี้
ก็มีแต่ว่า ไปเฮ็ดอยู่ไทยพี่น้องเนาะถ้าให้พ่อเรียนพาสปอร์ตแล้ว สิเดินทางข้ามไปไทยกับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เรียนไม่ขึ้นเลย
ไปเฮ็ดพาสปอร์ตจั่งเรียบร้อยได้เนาะ อ่า ยากพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นของง่ายเลยเนาะแล่นใต้แล่นเหนือแล่นพุ่นแล่นพี้
คิดว่าสิง่ายเนาะบ่ง่ายจักดิพี่น้องเอ้ย
บ่ง่ายจักดี้พี่น้องเอ้ยเนาะค่าอยู่ค่ากินค่ายาก็ปาดโธ่
แม่น
เอ้อ
ค่าใช้จ่ายอิหยังต่างๆเนาะกลับไปกลับมา
อืม แม่น โดย
อ่าแล่นพุ่นแล่นพี่อีก
โดย
อืม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
บัตรแล้วก็สิได้ข้ามพาพ่อข้ามไปเนาะเพราะว่าทางทนายเพิ่นก็ว่าอยากให้
อันนี้คิว
ไปไวๆเนาะให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่คิวนะครับ
ทางอ้ายเพิ่นก็แล่นท่าทางพุ่นอยู่เนาะเรื่องเอกสารเนาะ ไปจ้าโอเคละบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้
อ่ะสบายดี สบายด
อี
สบายดีพี่น่ะ
สบายสบายด
สบายดีลูก
ี
อะไรเนาะ
สบายดี
สบายด
ไห
ทู
ี
เล
ม
ย
สบายด
ทูงามีเลยเดี๋ยวนี้ป้าลุงเลยเนาะแม่บอกว่าทูงามเนี่ยเฮ็ดแนวนี้
โดย อืม
เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้อ่ะทูงามแท้ทูงามๆเฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆทูงามงามๆ
อืม
อืม <laughs> อันนี้คิดป้าลุงเบิ่งเนี่ย
ยี่คิ้วยี่คิ้ว โอ้ย
อ่ะเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
<laughs> วินเอ้ยพ่อไปไทยซื้อนมมาให้แม่กินหน่อยเด้อ
อืม
อืม
อืมอืม
<laughs> มาแล้วเดี๋ยววินอ่ะตบมือใส่ตบมือมานี่
พ่อมาเลยบ่ลูกพ่อมาเลยบ่
ตบมืออ่ะเยี่ยม
พ่อบุญมาเลยบ่
เอาขนมขนม
อืม
กินหลายเด้อลูกเอ้ยกินหลายได้
หวานจ้ำลูกเอ้ยอ่ะ
หวานจังใช้แซ่บบ่
เอายังสบาย
บ่กินบ่กิน
ถ้ากันโทรเลิกอันนี้เลิกอันเก็บเมียน
บอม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 
อืม
โจมยุบขึ้นไป
โอเคโอเคบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบายบายบายป้าลุงเลย อ่ะเยี่ยม เยี่ยม
อืมอืม
ทำให้แม่ทุทุทุกันทุ ทุกันทุกันทุ ทุ อ่ะเยี่ยมมาเนี่ยเยี่ยม เยี่ยม
<laughs>
เฮ็ดได้เยี่ยมนะเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเฮ็ดอะไร
เป็นเบิดแน่
บายดี <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมโดยสบายดีพี่น้องเอ้ย